นี่นะครับวันนี้เราเตรียมตัวไปทริปนี่โอ้โหดู
เอายาย
เด็กไอ้ฟ้าไง ดูดิไอ้ฟ้าไอ้เฟิร์น
พี่บอยกินไง
กินอะไร
กินเบียร์
หมายแรกร้านกาแฟครับ ร้านกาแฟ ไอ้ไก่ไปร้านกาแฟไหม ร้านกาแฟนะที่เดิม นี่ครับ โอ้โห
ป๊าป๊าถ่ายให้หนูกับพี่อ้อมมั่ง
ได้โห ดี บีมบีม วันเนี้ย ไอ้เบนซ์ไม่ปลื้มวันเนี้ย
พี่หอยอ่ะ
ได้ได้ได้
ให้ลองของหนู
เลยเลย เลยเฟ่
หมูกระเทียมยังไม่
หมูป้าม
เป็นอะไรมากินกันได้หมด
เป็นเองไม่บอกถ้าเป็นข้าเขาจะบอกหมูเน่าเลยอะไร
นี่ นี่ ธรรมชาติธรรมชาติ ชีสชีส
อะไรวะ ชีสเหรอ อะไรวะในเซเว่นอะ
ชีสบอล นะครับตอนนี้เราถึง The Water Park แล้วครับ แล้วไอ้พวกนี้เฮ้ยของเรายังหรูเลยพี่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นี้
นู่นจะกว่าของเขาตรงนู้นได้แล้ว
โอ้
ถึงแล้วกวักให้หนูจอดหนูแล้วนะ
ไม่ใช่ เออ เรามันต้องเลิศกว่า เราอยู่ในสุดอะ อยู่นี่ฮะ ไงเธอ
น่าเล่น
อ่า แน่นอน เราเลือกที่ วี ไอ พีที่สุด
เฮ้ยดู ดูเขาแบกกล่องไอ้ดีมดิ
ดูกล้องไอ้ดีมดิเฮ้ย
เขาเขาแบบ แม่งใครเอามาวะแบบเงี้ย
ถามลูกไก่ปะ
โน่นนะคะโน่นโน่น
ดูดู
โน่นเขาดูเขาแบกกล่องนะคะ
ดู
กล่องพนักงานนะ นี่นี่เดินตามเลย
นี่นะครับถึงห้องพักแล้วนะครับนี่ ห้องพักใหญ่ยาวนะครับนอนได้แปดคนนะครับนี่ทางโน้นก็นั่งระเบียงมีระเบียงนะครับแอร์เย็นนะครับ ไปดูข้างนอกสิ นี่นะ เอ้ามันเลือกกันไม่เสร็จอีกอ่ะ ออกเดินทางไกลไกลทำอะไรกันเธอ
ไปแล้วไปติดต่อแล้ว อ๋อ
เออ
แล้วทำไมหนูโง่
ทำอะไรมิว อันนี้เขาไปทำอะไรวะ
ก็ไม่ไม่ได้ดู เอ็ม วี ที่เราดูไงมันหนีบอย่างเงี้ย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 
ให้เหลือ นั่นนั่งหาเห่าก็ดีกะ
เอ็ม หรือว่า
มานัดโอ้ใส่ชุดว่ายน้ำทำยังไงจะลงน้ำ
ไม่ได้หรอกเราอยากโดน้น้
โอ ตายเลย
พี่เห็นนะมันทำอย่างนี้เลยเกาหลีอ่ะ
เออ
เนี่ยอย่างเงี้ย
พี่ฝ้ายหนูมีตัวเล็กๆเป็นที่สียังไหมคะ
เนี่ย
เนี่ยแล้วมันก็ทำ
ไม่ใช่ถ่ายเนี้ย เอาลูกเอาลูกไปเอาไป มานั่งได้สาม
สามคนนั่งได้สามตัวเลย
ใช่ค่ะพี่
<laughs> นั่งได้สามตัวเลย โอ้โห
อะไรจะไปยังไง
นี่มื้อเย็น โต๊ะมีอะไรกินบ้างโอ้โห
มีอะไรกินก็กิน
ดูดิ ไข่เจียวไข่ กะหรี่ปั๊บ
ฮะนี่ปั๊บยังไหน
นะกะหรี่ปั๊บ
ไปเลยคะ
อืม
ไม่ได้งานไง
ดูดิใครสนใจตาละสิบบาทยี่สิบบาทไอ้นั่นก็สนใจนะครับ
ติดต่อมา
ติดต่อมาได้
เอาให้ไก่ตาม
ครับมานะครับใครจะมาก็มานะครับตอรอก็มาได้
ห้า
นี่ เอ๋ได้เบียร์ไอเบียร์เป็นชุดใหม่
ผมไม่ให้ใส่
โอ้โห ตายเลย ไปไป
หนูใส่ของตัว
ไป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 ไอเปิ้ลเอาประหลัดขิกมาทำไม ก็เนี่ยตุ๊กตาประหลัดขิกอ่ะ โอ้โห ไปไป นี่สาวๆโอ้โหน้ำหอมทั้งนั้น
น้ำหอมจัดไปละมีคนไม่เชื่อจัดไปละ
ไม่เชื่อไม่เชื่อเลย
ไม่เชื่อแต่ถือไปแล้วคนละถุง
โอ้โหดูดิ
ไอบอยมาลอง
อะไร
อร่อยมาก ไอ้บีมเดี๋ยวพี่สำลัก
โอ้โห
จริง อีกชิ้นหนึ่งอีกชิ้นหนึ่ง ทำได้
อืม
ลืมแล้วอ่ะหืมอย่างงี้ปะ อร่อย อันเนี้ย
เรานมเหรอ น่าเอาผ้ามาขายที่ไหน
อืม